ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบายอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตายฝ่าฝนดนมาฝ่าอันตรายเสี่ยงโชคทั้งกายเพราะอยากจะเห็นหน้า เธอ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมเคยเห็นหน้าน้องพี่คันละเมอละเมอ เข้าพรรษาลมฟ้าก็ครึ้มเมฆฝนตกเสียจนถนนน้ำนองเอ่ย โคลนฝนพรำยำมาหาเธอแต่แล้วไม่เจอพี่แทบจะกินยา ตาย ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แตกสลายบุกน้ำยำโคลนฝ่าสายฝนมาแทบตายน้องมาหนีตามชายไปกับสายฝนพรำ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมเคยหนีหน้าน้องไม่น่าจะดำเธอดำ ต่อไปนี้อกพี่ก็คงกระน้องเฝ้าแต่มองฟากฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกที พี่ระกำอยู่กลางฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้ แตกสลายบุกน้ำยำโคลนฝ่าสายฝนมาแทบตายน้องมาหนีตามชายไปกับสายฝนพรำ ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องคงไม่เคยหนีหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำ ต่อไปนี้อกพี่ก็คงปรารถน้องเฝ้าแต่มองฟากฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกที พี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหมวันนี้ก็ขอต้อนรับนะคะคุณเติ้ลธนพลนะคะหนุ่มมาเช่เนื้อหอม เข้าสู่งานของเราค่ะปรับผ้านุ่มไฟลาย SM สูตรเข้มข้นพิเศษ 20 วันยังแจ๋วนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้ให้กล่าวทักทายค่ะกับพ่อยกแม่ยกนะคะ หลายๆท่านที่มาที่นี่สักนิดหนึ่งค่ะเติ้ล
โอ้โห เห็นว่าวันนี้เหมือนกับตอนเช้าเหมือนฝนจะตกด้วยใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ฟ้าโปร่งด้วยร้อนด้วย
ค่ะ จ้ะ
ก็เหนียวแน่นเหมือนเดิม
ไม่แน่ใจว่าคนที่นี่เนี่ยเขานั่งเครื่องมาพร้อมเติ้ลหรือเปล่าเพราะว่าพอเติ้ลมาปุ๊บนะคะ
ใช่ไหม
เปรียบประดุจกับอะไรไม่รู้ เหมือนอะไรนะที่เขาเรียกเนื้อมาเลยใช่ไหมเรียกคนมาได้ขนาดนี้สำหรับวันนี้ค่ะก็หลาย ๆ ท่านนะคะมารอพบกับเติ้ลอยู่แล้ว ต้องถามนิดนึงว่าสำหรับในการเดินทางในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ลำบากนิดนึงนะครับก็ในเรื่องของการเดินทางก็มาทางเครื่องด้วยก็มีกลุ่มอากาศบ้างแล้วก็ทางเรื่องของการถ่ายทำก็จะมีของเรื่องของกลิ่นอับ
จ้ะ จ้ะ
ของตัวด้วยครับก็เหมือนกับว่าเราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้
ใช่ แต่ทีเนี้ยคนที่นี่อาจจะไม่รู้ เดี๋ยวพิสูจน์กันนิดนึง
ว่า พอไหม
อะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้แบบว่าพอเข้าไปใกล้ๆแล้วมันลืมอ่ะ โอ้โห หอมมาก จริงๆแล้วไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนี้นะคะ ก็หอม แต่ว่าทำไมข้างล่างมองดิฉันขนาดนั้นคะดิฉันกลัวเป็นนะคะ สายตาส่งมาแบบว่า ตาร้อนมากพุ่งเผาดิฉันตัวเป็นๆอิจฉาใช่ไหมอิจฉาอีกที อิจฉาปะล่ะ <laughs> อิจฉา เขาเรียกว่าวันนี้ค่ะเสื้อของเติ้ลเนี่ยก็ได้ผ่านการซักการดูแลนะคะที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าปรับนุ่มมาด้วยไฟลายนะคะสูตรเข้มข้นแบบนี้
ครับ
ใส่ไม่ว่าจะไปเจอสะเทินน้ำสะเทินฝนสะเทินกลิ่นอับยังไง ก็ยังหอมอยู่
ใช่หอมทนนานถึง20 วันด้วยนะครับ
ใช้แล้วการันตีแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลย ทีนี้ค่ะต้องถามหน่อยว่า เวลาที่เติ้ลเนี่ยจะต้องไปถ่ายละครก็ดี หรือว่ามาทำงานแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไม่รอเยอะไป
เยอะไป
คุณเติ้ลบอกหน้าเขามีแค่นี้เอามานิดเดียวก็พอ
ครับผม
อ่ะเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปถ่ายละครบางทีเราก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
ใช่
ต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะๆมากมายแบบนี้เนี่ยมีวิธีการดูแลเสื้อผ้าของเราอย่างไรบ้างคะ
ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองผมเป็นคนที่แพ้ง่ายด้วยแพ้เหงื่อด้วยถ้าเหงื่อออกมากเนี่ยก็จะเกิดอับชื้นมีกลิ่นตัวแล้วก็มีเกิดเป็นเม็ดผื่นด้วย
จ้ะ ค่ะ จ้ะโอ้โหน่าดูแลอ่ะมีคนดูแลหรือยังคะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยนะคะทีนี้พร้อมดูแล ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเขาเรียกว่ามีผิวนะคะที่แบบว่าบอบบางแพ้ง่ายแบบนี้เป็นคน
อย่าไปวัดที่สีผิวนะครับอันนี้ตากแดดมาก
แพ้เหงื่อตัวเองด้วยเนี่ยก็เลือกใช้สูตรสีขาวอ่อนโยนกันได้นะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นคนเลือกเองเลยหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเลือกคนเลือกเองครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็เป็นอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยต้องเลือกเองเลือกที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดครับอย่างผลิตภัณฑ์ของไฟไลน์นี่ก็แก้ปัญหาให้ผมได้
โอ้โห โอ้โหบอกว่าคือดูแล้วไงเป็นผู้ชายที่แบบว่าช่างเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีก็เลือกผลิตภัณฑ์ของไฟไลน์แก้ปัญหาในเรื่องของการแพ้ตรงนี้นะคะแต่ทว่าในการที่เราช่างเลือกแบบนี้ทีนี้ค่ะถ้าต้องเลือกแม่บ้านนะแม่บ้านก่อนถ้าต้องเลือกแม่บ้านมาช่วยดูแลความเรียบร้อยความหอมของเสื้อผ้าเนี่ยมีวิธีการเลือกอย่างไรแล้วก็จับกันไปอะไรอย่างนี้
นี่ไงนี่ไง นี่ไงกำลังดูอยู่กำลังเลือกอยู่
ค่ะเลือกที่นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่
เลือกยังไงบ้าง
ก็เป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยรักความสะอาดมากกว่า
ค่ะ
อ่ะ
ชอบ
เพราะว่าผมเนี่ยมันจะไม่มีเวลามานั่งเก็บของอะไรแบบนี้เพราะว่าเช้ามาเราก็ต้องตื่นไปทำงานแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเก็บทุกอย่างให้เป็นระเบียบแล้วก็รักษาความสะอาดให้กับผมก็พอ
ค่ะ ค่ะทีนี้ขอถามนิดนึงเอาในเรื่องของเสื้อผ้าเป็นคนช่างแต่งตัวไหมคะเติ้ล
ก็ชอบนะครับ
ชอบแต่งตัวจริงๆชอบใส่แบบเสื้อผ้าประเภทไหนเป็นพิเศษเสื้อยืดแบบให้เห็นกล้ามล่ำๆแบบนี้
ถ้าออกงานก็จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบก้ำกึ่งไม่ได้
จ้ะ
ก็เหมือนกับว่าถ้าสูทก็ใส่สูทไปเลยหรือว่าไม่งั้นก็เซอร์ก็เซอร์เซอร์แบบออกแนวเกือบสกปรกไปเลย
อ๋อ <laughs> คือหล่อเนี้ยบก็หล่อเนี้ยบ
ไม่ ใช่จะครึ่งครึ่งกลางๆก็ได้
อ๋อคือเจอก็เจอลุยก็ลุย
ลุยก็ลุยจ้ะจริงๆแล้วถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ของผมในวันหยุดก็จะเหมือนกับเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาไม่งั้นก็กางเกงขาสั้นเพราะว่าเรา
ค่ะ
อยู่กองเนี่ยวันหนึ่งเราถ่ายละคร40ฉาก40ซีนนะครับก็40ชุด
ค่ะ ค่ะ
นะ
โอ้โห
อะไรแบบนั้น
พกไปเลย40ชุด
ไม่ครับกองถ่ายจะเป็นคนเตรียมไว้
อ๋อกองต่างเป็นคนเตรียมไว้เดี๋ยวให้คุณเติ้ลขยับมาใกล้พัดลมนิดนึงดีกว่านะคะ แหมเดี๋ยวกลัวเขาร้อนเดี๋ยวเขาต้องอยู่กับเรานานนะเป็นขวัญใจทีนี้ค่ะถ้าลองแบบเปิดตู้เสื้อผ้าที่ห้องของเราเนี่ยจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างมันก็เรียกว่าเปิดตู้เปิดใจให้ดูไงสาวๆอยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมเปิดตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่นี่มีอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อยืดซะมากกว่า
อ๋อเสื้อยืดชอบใส่เสื้อยืด
เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตจะเป็นส่วนน้อยมากเพราะไม่ค่อยชอบ
ค่ะ ใส่ง่ายยิ่งมาแบบนี้นะกลิ่นหอมๆแบบนี้เก็บไว้ได้นานๆ
ใช่ใส่ง่าย
<laughs> ด้านล่างก็เอ๊ะฉันถูอะไรไปจะมีเลขออกมาหรือเปล่าถูกันใหญ่เลยทีเดียวอ่ะสำหรับในทัศนคติของการเลือกแม่บ้านไปดูแลความเรียบร้อยเนี่ยเราบอกกันไปแล้วทีนี้ถ้าอยากจะเลือกแม่บ้านมาดูแลเราล่ะสาวๆแบบไหนที่เป็นเป๊กเลยเป๊กเลยแบบ
อ่ะ จริงๆแล้วไม่ได้จำกัดว่าสเปคเป็นแบบไหนก็ขอให้อยู่กับเราได้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราทำก็พอ
โอ้โห อยู่ได้ไหมคะอยู่กองถ่ายไม่ได้นอนไม่ได้กิน มันลำบาก
นะ
เห็นไหมมีคนยื่นไปสมัครนะเขาไปมาหลายจังหวัดแล้วตอนนี้รวบรวมประมาณอยู่ที่หลายๆพันแล้ว
นะ
ใช่ไหมคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างมาจังหวัดร้อยเอ็ดคะเติ้ลคะ
ก็มาไม่บ่อยนะ แต่ก็ทุกคนให้การตอบรับได้ดีมากที่นี่นักแสดงมาเยอะด้วยนะ
จ้ะ ค่ะใช
ใช่ก็
่
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับขอบคุณนะครับ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
แหมเขาเรียกว่านะคะมาถึงที่นี่นะสร้างความฮอตกันให้เลยทีเดียวเพราะว่าจากที่ฟ้าครึ้มๆตอนเช้าพอคุณเติ้ลมาปุ๊บนี่เรียกว่า
ร้อนเลย
<laughs> เขาเรียกว่าออร่ามาปรากฏนะคะสว่างวาบให้ตรงนี้สดใสนั่นเองนะคุณพี่พร้อมหรือยังคะท่านแรกพร้อมไหมคะเดี๋ยวเชิญคุณเติ้ลทางด้านหน้า คุณพี่เชิญทางด้านหน้า มีโอกาสเอาให้ดมกี่ครั้งดีคะ โอ้ยแหม ขี้งกจังเลยอ่ะคุณพี่คะ ดมเลยค่ะตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้เอาให้รู้เอาให้แน่ ได้สองไปแล้ว <laughs> คือเอ๊ะไม่ห่วงดมนะคะห่วงถ่ายรูปทราบหรือยังคะทราบหรือยังคะ ทราบไหมว่าเป็นสีอะไรยังไม่ตอบยังไม่ตอบยังไม่ตอบแล้วอุบไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวคนอื่นมาขโมยคำตอบเราด้วยแน่ใจเหรอจะดมอีกทีไหม ไม่ดมแล้วเหรอแน่ใจเหรอคะถัดจากนี้อดแล้วนะเอาไงเอาไปนั่งไปยืนรอก่อนนะคะ สีอะไร อุบไว้ก่อนอ่ะท่านที่สองเชิญค่ะคุณป้า คุณป้าจะดมหรือน้องอาญาจะดมคะ อาน่าไม่
หอมแก้มพี่ไหม
เป็นไงล่ะ ดูซิโดนสาวปฏิเสธแบบนี้จะทำอย่างไรดี ไม่ต้องเขินอายคุณป้าคะแน่ใจแล้วเหรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอะไรรู้ไหม เป็นไงคะเสื้อของที่คุณต้นใส่หอมไหมคะ เอ้ยหอมหอมจนมั่นใจหรือยังว่าเป็นกลิ่นไหนคะเป็นสีไหนยังไม่ตอบยังไม่ตอบยังไม่ตอบมั่นใจไหมคะ ฮะ สีไหนเดี๋ยวอุ้ยเอาเก็บคำตอบไว้ก่อนเก็บคำตอบไว้ก่อนอ่ะเชิญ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 อ่ะพอหรือยังคะหอมพอไหมคะหอมพอแล้วเชิญ อ่ะท่านที่สามเชิญค่ะ เชิญพิสูจน์ได้เลยค่ะจะดมตรงไหนก็ได้นะไม่ต้องเหมือนคนอื่นก็ได้จะดมฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งนู้นยังไม่ค่อยมีคนอื่นดมกลิ่นอาจจะแบบเต็มที่เป็นไงบ้าง รู้แล้วเหรอ
รู้ไหมครับ
รู้แล้วเหรอแค่มาอยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็หอมไหม
รู้แล้ว
หอมนี่ไงเพราะเขายิ่งขยับเยอะแล้วนี่ไงแคปซูลก็แบบว่าช่วยที่ล็อกความหอมกระจายค่ะที่ เขินอาย ไม่ดมแล้วแน่ใจนะ เขาได้ดมกันแค่4คนนี้อ่ะงั้นขอเชิญคนที่4ค่ะเชิญ อ่ะจะดมตรงไหนดีคะ
ได้กินยัง
เดี๋ยวน้องเขาแบบเป็นลมไปเลยนะเขินอายเลย อยู่ในอ้อมแขนแบบนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์นิดนึงรู้สึกไงบ้างคะพี่เติ้ลหอมไหม คือพี่เติ้ลหอมหรือเสื้อพี่เติ้ลหอม พี่เติ้ลหอมว้ายคือพี่เติ้ลเขาหอมเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมนะเขาแพ้น้ำหอมวันนี้เขาใส่เสื้ออย่างเดียวหอมรู้หรือยังว่าเป็นกลิ่นไหนคะ จริงเหรอเป็นพี่พี่จะตอบว่าไม่รู้นะแล้วขออีกที รู้หรือยังคะ รู้แล้วมั่นใจแล้วไม่หอมแล้วนะเธอเชิญกลับไปได้นะคะไปยืนรออยู่ที่เดิมและวันนี้ข้างล่างอยากได้กลิ่นไหมอยากได้กลิ่นเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวเอาเสื้อมาให้เติ้ลเปลี่ยนสิเดี๋ยวถอดไว้ให้
รู้แล้ว มา
เอาไหม เอาประมูลเลยนะคะที่ฉันขอประมูลนะคะเสื้อตัวนี้และ สำหรับ การประกาศรางวัลของเราจะมีนำเอามาประกาศด้วยใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ว่าเป็นสีไหนชิ้นไหนนำขึ้นมาใช่ไหมคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราที่เลือกใช้ ให้คุณเติ้ลประกาศโอเค คุณเติ้ลวันนี้สิ่งที่คุณเลือกไปดิฉันเชื่อว่าจะมีหลายๆท่านตอบถูกอ่ะสีไหนคะที่เลือก
ครับ
สีขาวด้านนี้เลือกสีขาวด้านนี้ค่ะสีไหนคะ
สีขาวนะครับ
สีชมพูนี้นะหรือชมพูนี้มีสองชมพูสีนี้นะคะตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำเดียวนะคะ
สีชมพู ชมพูไหนครับ
ชมพูนี้นะคะจ้ะ ชมพูนี้ค่ะเอ๊ะชมพูนี้กับชมพูนู้นแตกต่างกันอย่างไร
อ่า อ่ะ
วันนี้แหม มาเข้าชิงกันแล้ว สำหรับสูตรนี้ค่ะเขาบอกว่าสูตรน้ำเดียวนะคะขจัดฟองได้ในน้ำเดียวประหยัดเงินประหยัดเวลานะคะที่สำคัญเนี่ยก็เพียงแค่ล้างน้ำเดียวแล้วก็แช่ไว้นะคะ5นาทีเท่านั้นเองบิดตากหอมนานกว่า20 วันสูตรนี้นะคะนี่เลยค่ะ XM สูตรเข้มข้นพิเศษนะคะบอกว่าใช้แค่ครึ่งฝาค่ะมี Miracle Move นะคะแคปซูลล็อกความหอมยิ่งขยับยิ่งหอมคุณต้นคะ สำหรับเสื้อที่ใส่อยู่
มีสีขาวด้วยนะ
เอามีสีขาวด้วย
ใช่
วันนี้เลือกมา3สีคุณต้นคะเสื้อที่ใส่อยู่ใช้สีไหนคะ แทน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 
สีไหน